ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังจะติดตามผลงานของทิดบ้วนบางประมาได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ท่านฟังคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าและทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น 8.00 น.รอบหนึ่งและก็ 18.00 น.อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังตามติดทิดบ้วน ตามติดชีวิตและประสบการณ์ทิดบ้วนบางประมามาเล่าให้ฟังนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ท่านติดตามทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็สด วันจันทร์กับวันศุกร์ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลา1ชั่วโมง นะครับและวันพุธก็ 1 ทุ่มครึ่งและเราก็พูดคุยกัน1ชั่วโมงส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะท่านสามารถติดตามรายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่อง 9 อสมท MCOT HD หมายเลข 30 นะครับนี่ก็คือที่ท่านจะติดตาม ทิดบ้วนบางประมาได้และสำหรับท่านที่ติดตามฟังทาง FM 100.5 นะฮะก็ติดตาม ที่ FM 100.5 วันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็จะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศ สดในเครือข่ายของอสมททั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแฟน AM ก็ยังมีให้ฟังอยู่ทางสทร4จันทบุรีแล้วก็ เวลา 10:30 น.แล้วก็สวพ.พิษณุโลก 18:30 น.นะครับนี่ก็ติดตามได้และวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
และวันนี้เรื่องราวที่จะคุยกับแฟนๆรายการก็ตามความประสงค์ของแฟนๆรายการที่บอกว่า อยากจะให้ผมคุยเกี่ยวกับเรื่องทุเรียน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ทุเรียน ที่มีการปลูกกันอยู่ในบ้านเราตั้งแต่อดีตกาลนานมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน พี่น้องที่เคารพครับ พอพูดถึงทุเรียนนั้นเราก็คงจะรู้ว่า ในหลายภูมิภาคของประเทศไทย ก็เป็นทุเรียนที่ขึ้นอยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรมีอยู่แล้ว แต่ว่าที่ปลูกกันเป็นการค้าการขายมาอดีตดั้งเดิมเลยทีเดียวนั้น เราก็ต้องยอมรับว่า แหล่งปลูกสำคัญก็คือจังหวัดนนทบุรี นะฮะที่เราเรียกว่าชาวสวนนนท์ ปลูกทุเรียนกันมาแล้วทุเรียนที่โด่งดังก็จะเป็นก้านยาวหมอนทองชะนีนะฮะรวมถึงพันธุ์ต่างๆอีกมากมายหลายประการซึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อไป ทีนี้จากนนทบุรี ประวัติการปลูกทุเรียนนนท์ก็เริ่มถูกบุกรุกจากบ้านจัดสรรราคาที่ดินก็แพงขึ้น ประกอบกับสภาพแวดล้อมน้ำท่าต่างๆนะฮะก็มีความเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ที่ร้ายกาจที่สุด ก็เห็นจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียนซึ่งเกิดจากเชื้อไฟทอปธอราพามิโวลา ก็ทำให้ทุเรียนนั้นล้มตายเป็นจำนวนมาก เราก็เริ่มมีการขยับขยายพื้นที่ปลูกทุเรียนด้วยการที่ไปปักหลักปลูกทุเรียนกันทางจันทบุรีทางระยองแล้วก็ทางจังหวัดตาก จังหวัดตราดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มี ทุเรียนในทางภาคตะวันออกที่มีการปลูกกันอยู่ หรือแม้แต่ทางภาคใต้ เราก็มีการปลูกทุเรียนกันอยู่นะครับอย่างเช่น เหนือทางใต้ตอนเหนือขึ้นมาอย่างป่าละอู นะครับนี่ก็ เป็นทุเรียนที่ ก็ได้ยอมรับนับถือว่าเดี๋ยวนี้ผู้คนก็ หลงไหลได้ปลื้ม แต่จากทุเรียนตะวันออก ก็มีคน สนใจที่เอาทุเรียน ไปปลูก ที่จังหวัด ศรีสะเกษ นะครับแล้วก็ที่สุดแล้วเนื่องจากว่าดินย่านนั้นเป็นดินภูเขาไฟ เขาก็เรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟ นะครับก็เป็นที่โด่งดังซึ่งความจริงคนที่เอาไม้ผลไปปลูกทางศรีสะเกษนั้นไม่ใช่เฉพาะทุเรียนหรอก เงาะก็มีอะไรก็มีหลากหลายอย่างเพราะฉะนั้นจังหวัดทางภาคอีสานที่ได้ชื่อว่าดินแดนแห้งแล้ง ก็จังหวัดศรีสะเกษนั้นดูจะเป็นจังหวัดนำร่องที่มีการเอาผลไม้เนี่ยไปปลูกกัน นะครับอ้าวจากทุเรียนศรีสะเกษเรียกว่าทุเรียนภูเขาไฟ ต่อมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็เริ่มมีทุเรียนลูกไม่ใหญ่ไม่โตมากนักอย่างเช่นหลงลับแลหลินลับแล ซึ่งอันนี้ก็ต้องคิดถึงคุณสรยุทธสุทัศนจินดาซึ่ง สมัยหนึ่งนั้นท่านทำรายการก็เป็นผู้ที่นำเอาทุเรียนพันธุ์นี้ นะฮะมาเผยแพร่ให้กับผู้คนได้รับรู้แล้วก็เป็นที่ติดตลาดกันไป แต่ว่า ถ้าเราไปคิดถึงพันธุ์ทุเรียนว่ามันมีแค่นี้แล้วก็ไม่ใช่ เพราะในปัจจุบัน ที่สถานีวิจัยพืชสวนพริ้ว เขาได้ทำทุเรียนลูกผสม ต่างๆออกมาเยอะแยะ ตั้งแต่เริ่มแรกทุเรียนพันธุ์ลูกผสมจันทบุรี1จันทบุรี2จันทบุรี3แล้วตอนหลังนี่ก็มี4 5 6 7 8 9 10นะครับนี่ก็เป็นทุเรียนลูกผสม ทีนี้ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ โบราณนานมาประเทศไทยเราที่เราปลูกทุเรียนกันเนี่ย เราก็ปลูกโดยการเพาะเมล็ด แล้วก็ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด ถามว่าทำไมเราขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด เพราะสมัยก่อนไอ้เทคโนโลยีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทาบกิ่งติดตาตอนกิ่งอะไรนี่ ก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักคุ้นเคย เพราะชาวบ้านก็กินทุเรียนกินแล้วก็เอาเมล็ดโยนลงไปบ้างตั้งใจเพาะบ้าง ไอ้ต้นไหนขึ้นมา รสชาติดีลักษณะดี นะก็ตั้งชื่อกันไปหรือว่าก็ปลูกกันต่อไป ส่วนไอ้ต้นไหนที่กินแล้วมันไม่ดีมันไม่ได้เรื่อง เขาก็โค่น ทิ้งไป เอาไม่โค่นได้ไหมไม่ได้ต้องโค่นเพราะอะไรเพราะว่าสมัยก่อนนี้เขาเก็บภาษี นะเขาเก็บภาษีเป็นต้น นับตามจำนวนต้นครับในอดีตนะฮะเราเก็บภาษีกันแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราย้อนไปดูอดีต พันธุ์ทุเรียนไทยนั้น ถ้าจะพิจารณาจากทรงของผลทุเรียนเนี่ย เราก็จะแบ่งทุเรียนออกเป็นกลุ่มๆได้ หลายลักษณะด้วยกัน นะครับ ตัวอย่างเช่น กลุ่มที่เราเรียกว่า มันก็อาจจะมีสัก 4-5 กลุ่มนะ อย่างกลุ่มที่เราเรียกว่า กลุ่มกบ ท่านก็คงจะเคยได้ยิน นะครับ จากการจำแนกจากใบที่มีขอบ ขนาดการออกผล ถ้าลักษณะกบนี่ก็คือว่าผลจะกลม รีหรือจะกลมหรือจะกลมแป้น
นะครับรวมทั้งลักษณะของหนามแบบโค้งงอ ส่วนต่างๆนำไปเพาะพันธุ์จนตั้งชื่อตามผู้ปลูก เยอะแยะมากมายเช่นกบแม่เฒ่า นะกบเล็บเยียวกบตะขำเนี่ยก็ตะขำเขาปลูกเนี่ยกบพิกุลกบวัดกล้วยกบชายน้ำกบสาวน้อยหรือบางคนเรียกกบก้านสั้น กบสุวรรณกบเจ้าคุณกบตะท้วม นะครับ กบตะปุนนี่ชื่อตะปุนนะกบหน้าสารกบจำปา หรือบางคนเรียกกบแข้งสิงนะฮะกบเบากบรัศมีกบตะโหกบตะแจมกบทองคำกบสีนาคกบทองก้อนกบไวกบงูกบตะเท่ากบชมพูกบพลเทพกบพวงกบวัดเพลงกบก้านเหลืองกบตะนวล นี่นะครับนี่กันที่เขาบันทึกกันไว้นะเราก็มา เอามาเล่าต่อเพื่อให้บันทึกเอาไว้คนรุ่นหลังเผื่อมาฟังทิดบ้วนบางประมาก็จะได้นึกออกว่ากบตะมากกบทองเพ็งกบราชเนตรกบแก้วกบตะนุษกบตะมิตร กลีบสมุทร กบตะแมนกบกระเกตกบซ่อนกลิ่นกบตะเป็นกบทองดีกบธีระกบมังกรกบลำเจียกกบหลังวิหารกบหัวล้านนี่เป็นชื่อพันธุ์ทุเรียนในกลุ่มกบซึ่งลูกจะค่อนข้างกลมๆนะเป็นส่วนใหญ่หรือจะกลมรีหรือแป้นเล็กน้อย นี่นะกลุ่มกบที่มีการบันทึกกันไว้ อีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าทุเรียนกลุ่มลวงลอลิงวอแหวนงองูเนี่ย พวกนี้ ถ้าจำแนกใบจะมีลักษณะป้อม ฐานใบ อาจจะแหลมมน ก็จะให้ผลสองแบบ คือผลจะเป็นลักษณะทรงกระบอก และก็รูปรี นะหนามจะมีลักษณะเว้า ทุเรียนกลุ่มลวงที่นิยมก็จะมีทุเรียนพันธุ์ชะนี ชะนีก้านยาว ทุเรียนกลุ่มลวงก็มี ลวง นะฮะ หรือจะเป็นลวงทองลวงมะรุมชะนีชะนีกิ่งม้วนชมพูสีย่ำมวาดสายหยุดชะนีก้านยาวชะนีน้ำตาลทรายมดแดงสีเทา นี่ถ้าเราดูตามทรงนี้นะเรียกว่ากลุ่มลวง อีกกลุ่มหนึ่งครับเขาเรียกกลุ่มก้านยาว อันนี้จำแนกตามใบใบจะป้อม นะปลายใบ แล้วก็ปลายใบจะเรียวแหลม ให้ผลเป็นรูป ไข่กลับ นะเป็นรูปไข่กลับแล้วก็กลมรี หนามจะมีลักษณะนูน มีความหลากหลายทางสายพันธุ์น้อยกว่ากลุ่มอื่นๆครับ ทุเรียนกลุ่มก้านยาวนี้ก็จะมีหนึ่งก้านยาว ก้านยาววัดสักหรือบางคนเรียกเหลืองประเสริฐนะฮะ ก้านยาวสีนาค ก้านยาวพวง ก้านยาวใบด่าง พันทองสุก ชมพูบานหรือพันต้นใหญ่ นี่กลุ่มก้านยาวซึ่งเป็นกลุ่มที่3นะอีกกลุ่มเรียกกลุ่มกำปั่น
จำแนกจากใบยาวเรียว ปลายใบเรียวแหลมฐานใบแหลม นะผลจะเป็นทรงขอบขนาด นะหนามตรง แล้วก็พันธุ์ทุเรียนกลุ่มกำปั่น ที่รู้จักกันดีก็คือทุเรียนหมอนทองไงล่ะครับ นะทุเรียนกลุ่มกำปั่นทั้งหมดมีอะไรกำปั่นเดิมหรือบางคนเรียกกำปั่นขาวกำปั่นเหลืองคนเรียกพันธุ์เจ้ากรม นะกำปั่นแดง นะมีทั้งเดิมมีทั้งขาวทั้งเหลืองนะ แล้วก็แดงกำปั่นตะแพ กำปั่นพวง ชายมาไฟ ปิ่นทองเม็ดในกำปั่นเหรา หมอนเดิมหมอนทองกำปั่นบางสีทองแล้วก็ลุงเกต แต่ที่โด่งดังเป็นดาวค้างฟ้ามาถึงปัจจุบันก็จะเป็นพวก หมอนทอง นะครับ กลุ่มสุดท้ายนี่ก็คือกลุ่มทองย้อย ถ้าจำแนกจาก ปลายใบจะเรียวแหลม ฐานใบจะมนรูปไข่ ผลจะเป็นรูปไข่ หนามจะนูนแหลม ทุเรียนกลุ่มเบตเตเล็ดจำแนกจากใบผลหนามที่แตกต่างกัน5กลุ่มแรกนั้นคาดว่าก็เกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์ของสวนต่างๆ อันนี้พบมากกว่า80ชนิด ก็มีกระเทยเนื้อขาวกระเทยเนื้อแดงกระเทยเนื้อเหลืองกระดุมทองกระดุมสีนาค กระโปรงทองกระปุกทอง บางคนเรียกกระปุกทองดีก้อนทองเขียวตำลึงขุนทองจอกลอย นะชายมังคุดแดงช่างเขียนแดงตะน้อยแดงตะเผื่อนแดงสาวน้อยดาวกระจายตะภาพน้ำตะโกนี่ชื่อพันธุ์หนึ่งนั้นนะ ตุ้มทอง ทศพิน ทองคำตะพรวด นะทองม้วนทองดำนกกระจิบ บาททองคำหรือบางคนเรียกอีบาท บางขุนนนท์นะเป็ดถบฝอยทองพวงมาลัยพวงมณี นะอันนี้เราก็จะคุ้นหน่อยอย่างพวงมณีเนี่ยนะฮะหรือจะเป็นนกกระจิบนี่ก็คุ้นละ แล้วก็เม็ดในยายปลางเม็ดในบางขุนนนท์พันยินดีพันลำเจียกพันสีทองสีไพร สาวชมเห็ด สาวชมฟักทอง หางสิงเหรียญทองอินทรชิต อีล่า45อีล่า46อียักษ์47อีหนัก48เนี่ยนะอาเซียไม่ใช่เดี๋ยวผมเอาใหม่41เหรียญทอง42ไอ้เข้43อินทรชิต44ก็อีล่า นะฮะแล้วก็ พันที่45ก็อีรีบ นะครับ แล้วก็อียักษ์อีหนัก ต่อสามเศร้า ทองนพคุณ ทองหยอดทองหยิบ นมสด เนื้อหนาพันธุ์โบราณฟักข้าวนี่ชื่อพันธุ์นะ พื้นเมืองเกาะช้างมะนาวเม็ดในกระดุมเม็ดในก้านยาวเม็ดในลวง เมล็ดพงพันธุ์ เมล็ด เผียน เมล็ดลับแลเมล็ดสมเมล็ดอารีย่ามแม่วาด ลวงเพาะเมล็ดลุงไหลลูกหนักสาเกสาวใหญ่หมอนข้างหมอนละอองฟ้าหลงลับแล นะฮะห้าลูกไม่มีผัวเหมราชเหลืองทองอีงอนไอเม่นไอไม่นะกระเทยขั้วสั้น นี่ครับ ที่มีการบันทึกกันไว้นะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกในกลุ่มทองย้อยนี่ ที่เราคุ้นกันปัจจุบันก็คือ หลงลับแลไง นะ หรืออย่าเป็น อย่างที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆก็อย่างอินทรชิตนี่เราก็ได้ยินกันบ่อย นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างอิหนักนี่ก็เราก็มักจะได้ยินพี่น้อง ในเขตทุเรียนดั้งเดิมนั้นได้พูดคุยกันอยู่บ่อยๆนกกระจิบนี่ ก็ใช่ หรืออย่างพันธุ์บางขุนนนท์นี่ก็ชัด นะครับหรือจะเป็นพวงมณีนี่ก็ยังฮิตยังดังอยู่นะเพราะฉะนั้นคนที่นิยมกินทุเรียนลูกเล็กๆนี่ก็ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นี่เขาแบ่งเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะเอาทวนอีกทีนะ ก็กลุ่มแรก ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มกบ นะ กลุ่มทุเรียนกลุ่มกบทุเรียนกลุ่มลวง นะชาวบ้านอีลวงอีลวงเนี่ยนะครับทุเรียนกลุ่มก้านยาว แล้วก็ทุเรียนกลุ่มกำปั่น แล้วก็กลุ่มทองย้อยนี่ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มตามลักษณะรูปทรงของผลมันก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องที่เคารพครับ เฮ้ยวันนี้พันธุ์ที่แพงๆ ก็ต้องยอมรับว่า พันธุ์แพงๆก็ยังคงเป็น ทุเรียนที่ถ้าถามว่าทุเรียนที่แพงที่สุดวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทุเรียนเมืองนนท์ นะก็เรียกว่าขายกันลูกละเป็นหมื่นที่ผมก็พูดบ่อยๆนะฮะสวนลุงหมูป้าต้อยเนี่ย นะครับคนก็ไปจองไปเก็บเองที่ต้นก็ลูกละ 20,000 30,000 ตอนหลังเขาก็ผมก็ไปยุให้เขาประเมินไอ้เขาเอามาประมูล ทุเรียนลูกเป็นแสน นะฮะตอนหลังก็ลูกจะเป็นล้านอยู่แล้ว นะครับและต่อไปผมก็บอกว่าต้องไปเชิญคนทั้งโลกมาประมูลทุเรียนกัน นะไปเชิญแจ็คหม่าไปเชิญคนดังๆมาประมูลทุเรียนมันจะได้ราคาลูกเป็นล้าน นี่ แต่ถ้าพูดถึงว่าพันธุ์ที่นิยมกันอยู่ในปัจจุบันก็ยังเป็นก้านยาวหมอนทอง นี่ที่ฮิตติดอันดับ แต่ถ้าถามที่บ้วนบางประมา ผมก็ต้องชะนีเลยครับ คือเนื้อมันเหนียวเหนียวหน่อย นะผมก็ต้องชะนีแต่บางคนเขาก็ก้านยาว นะก้านยาวก็กลิ่นไม่ฉุนมากเนื้อละเอียดหอมอร่อย นะครับแล้วก็จะชอบตรงที่ มันติดผลได้ดี หมอนทอง ก็เป็นพันธุ์ที่คนชอบ นะสุกแล้วเก็บได้นานไปแปรรูปก็ได้หลายรูปแบบ แต่ถ้าคนรัก ทุเรียนกลุ่มหนึ่งก็อย่างผมเนี่ย ก็ต้องชะนี สุกแล้วเนื้อสุกสม่ำเสมอทั้งลูกแล้วเนื้อเหนียว เหนียวก็พันธุ์อื่นกินแล้วดูดนิ้วจุบจับจุบจับนะครับและผมก็เคยไปกินทุเรียนป่าละอูนะ อันนี้ก็ราคาไม่สูงมากนักหรอกแต่ว่าก็เป็นทุเรียนทางใต้ นะทาง หัวหินอะไรเขานู่นนะครับเขาก็เอามาปลูก นะเอามากินกันนะ หลงลับแลหลินลับแลก็เคยได้ชิมบ้าง แต่ทุเรียนภูเขาไฟนี่แปลกอะผม ก็มีน้องชายอยู่ศรีสะเกษ นะครับก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันก็ไม่เคยได้ไปกินชิมทุเรียน อย่างหลงลับแลหลินลับอย่างทุเรียนภูเขาไฟกับเขาสักที นะปีต่อไปนี้ถ้ายังอยู่เนี่ย <laughs> จะไปกินทุเรียนศรีสะเกษกันสักหน่อยพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเรื่องของพันธุ์ทุเรียนดั้งเดิมและก็พันธุ์ทุเรียนปัจจุบันเพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะกล่าวขานกันโด่งๆดังๆก็จะมี ก้านยาวหมอนทองชะนี นะหลงลับแลหลินลับแลทั้งอุตรดิตถ์ พวงมณีนี่ถ้าคนชอบทุเรียนลูกเล็กๆนะครับหรือจะเป็นทุเรียนภูเขาไฟหรือจะเป็นทุเรียนทางป่าละอูนะครับนี่ก็อ้าวมันปีนี้ ระยะนี้ทุเรียนถ้าเผื่อว่ากำลัง ใบแก่กำลังจะออกดอกกัน พี่น้องก็ต้องรักษาใบแก่ไว้ ก็ต้องป้องกันไม่ให้เพลี้ย ไม่ให้แมลงอย่างพวก แมงนะพวกไรแดงอะนะพวกไรแดงมารบกวนใบ เพราะใบแก่มันจะร่วง ก็ต้องไปเอากำมะถันผงคูมูรัสมาฉีดพ่นไว้ หรือจะเอาโทเทมสารกำจัดไร นะมาฉีดพ่นป้องกันไว้ เพราะถ้าทุเรียนใบแก่มันร่วง มันจะแตกใบอ่อนใหม่แล้วดอกก็จะไม่ติดผล มันถ้าใบอ่อนออกมาต้องปลิดใบอ่อนทิ้ง โดยกรรมวิธีต่างๆไม่ให้ใบอ่อนเกิดว่างั้นเถอะ แล้วรักษาใบแก่ให้อยู่ นะครับนี่เดี๋ยวตอนต่อไปจะคุยให้ฟังว่าไอ้ทุเรียนลูกผสมเนี่ย ผมก็อยากจะชวนให้แฟนๆเนี่ย ได้ปลูกกันนะ ทุเรียนลูกผสม จันทบุรีต่างๆแล้วก็ถ้าพูดถึง ทุเรียน ในบ้านเราเนี่ยนะ ก็ต้อง ยอมรับว่าเกจิอาจารย์ ทางด้านนักวิชาการทุเรียนนั้น ก็ต้องยกให้สถานีวิจัยพืชสวนที่พริ้ว จังหวัดจันทบุรีอันนี้ก็ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนมาเยอะแยะ แล้วทุเรียนในยุคปัจจุบัน นะครับมันก็ยังมีอีกหลากหลายพันธุ์นะครับที่พูดคุยกันเนี่ยแต่ว่า
ที่ ถ้าเป็นทุเรียนดั้งเดิมนกยิบกำปั่นหรือจะเป็นพวงมณีอะไรนี่ก็ยังมีคนนิยมชมชอบกันอยู่มาก นะแล้วเดี๋ยวในปัจจุบันนอกจากจะทานทุเรียนเป็นเนื้อ เมื่อตอนสุกเราก็ยังมีการเอาทุเรียนมาแปรรูป นะทำเป็นทุเรียนทอดทำเป็นทุเรียนผงทำเป็นไอศครีมทุเรียนหรือไปผสมกับเค้กเคิร์กอะไรโอ้ยมันไปกันทั่วไปหมดนะครับข้อสำคัญก็คือว่าอย่าขายทุเรียนอ่อนก็แล้วกัน นะครับอ้าวเดี๋ยวตอนต่อไปจะคุยให้ฟังถึงทุเรียนลูกผสมว่ามันมีลักษณะยังไงกันบ้างนะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังว่า เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดมีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติม หรือท่านจะแนะนำรายการว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องอะไรและมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะฝากข้อความส่งรูปส่งภาพ นะฮะ ปัญหาต่างๆรวมทั้งภาพที่จะนำมาโชว์กันเนี่ยนะครับ โดยใช้ ID Line นะครับ 0819815881 นะครับขอย้ำว่ากรุณาฝากเป็น ข้อความไลน์ไว้นะจะสะดวกที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรนะครับเนื่องจากว่าบางครั้ง ทีมงานของเราก็มีภารกิจอาจจะรับโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ตลอดเวลาขอความกรุณาว่าส่งไลน์ไว้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะช่วยกันเผยแพร่กันต่อไปในวงกว้างนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบ ได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน